สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับ channel ปลูกไม้วันนี้มา พามาติดตามรู้จักกับน้อยหน่า สายพันธุ์ที่เป็นของ ศูนย์ที่ปากช่องนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้เป็นพันธุ์ที่ขยายขึ้นมานะครับจากการผสม พันธุ์ของ น้อยหน่าฝ้ายเขียวของทางศูนย์ที่มีการ ขยายพันธุ์และก็คัดเลือกพันธุ์นะครับ แล้วก็ผสมกับเพชรปากช่องนะครับซึ่งมีลักษณะของผลคล้ายๆกับรูปหัวใจและมีผลขนาดใหญ่ ก็ได้พันธุ์ฝ้ายเขียวเกษตรสองออกมานะครับให้เกษตรกรได้ นำมาปลูกนำมาขยายพันธุ์นะครับก็น่าจะหลายปีพอสมควรแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ผมก็ปลูกมาแล้วเข้าปีที่สองจะสองปีเต็มนะครับ ปลูกพร้อมๆกับ น้อยหน่าไต้หวันพันต้ามู่นะครับที่ถ่ายลงคลิปในเมื่อวานนี้ ฝ้ายเขียวเกษตรสอง ในช่วงปีสองเดือนที่เคยถ่ายทำลงไป ก่อนหน้านั้นนะครับก็ได้ทานลูกแล้วนะครับมีรสชาติหอมหวานนะครับ เนื้อเยอะ นะครับถึงแม้ในช่วงนั้นจะไม่ได้บำรุงต้นให้สมบูรณ์นะครับ ก็เรียกว่า ได้ทานได้ชิมรสแล้วก็เป็นพันธุ์ที่น่าปลูกนะครับ ฝ้ายเขียวเกษตรสอง ค่อนข้างรู้สึกว่าจะติดผลง่ายนะครับไม่ได้บำรุงดูแลอะไรเป็นพิเศษ นะครับนั่นคือคุณสมบัติที่ดีของ ฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับที่จะ น่าจะหามาปลูกนะครับติดบ้านติดสวนไว้ หรือท่านที่ กำลังมองหา พันธุ์น้อยหน่าที่น่าจะ ทำเป็นเชิงพาณิชย์หรือการค้าได้ก็น่าจะเป็นฝ้ายเขียวเกษตรสองอีกพันหนึ่งนะครับ ที่น่าจะหามาปลูกเพราะว่าการติดดอก การติดดอกการ ติดผลนั้นนะครับ น่าจะ ดีนะครับค่อนข้างดีเพราะว่าในรอบก่อนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เคย ได้ชิมผลผลิตนั้นนะครับก็ มีลูกขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะครับคล้ายๆกับเพชรปากช่องถ้าท่านไหนเคยเห็นเพชรปากช่องก็ ลูกละประมาณครึ่งกิโลนะครับสำหรับเพชรปากช่อง ถ้าดูแลดีๆก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับนี่คือข้อดีของน้อยหน่า ฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ มาดูการติดดอก นะครับดูการติดดอกทั่วๆไป ก็ มีจำนวนมากพอๆกันกับ ต้ามู่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับพันธุ์ต้ามู่ในการติดดอกหลังจากที่ ใบเก่าร่วงแล้วแตกยอดใหม่ นะครับออกมาพร้อมกับ การติดดอกนั่นก็คือเป็นลักษณะปกติของ น้อยหน่านะครับ ที่การ ติดดอกจะออกมาพร้อมกับการผลิ ใบและยอดใหม่ตามกิ่งนะครับที่ ข้ามปีมานะครับนั่นคือ ลักษณะของน้อยหน่าทั่วไป นะครับ ก็มีขนาดดอกดอกที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับปีนี้ เป็นปีที่สองเต็มจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถ่ายไล่ๆเลี่ยกันมาเพื่อจะ รอดูแล้วก็เปรียบเทียบนะครับของน้อยหน่า ไต้หวันนะครับ ต้ามู่นะครับแล้วก็น้อยหน่าของไทยเราคือ ฝ้ายเขียวเกษตรสองตัวนี้นะครับ เมื่อวานได้พารู้จักกับต้ามู่วันนี้ก็เป็นฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ ผมพยายามถ่ายคลิปให้ต่อเนื่องกันนะครับจากคลิปเมื่อวานนะครับเพื่อที่ระยะการติดตามการเปรียบเทียบ นะครับ จะได้อยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน ฤดูกาลเดียวกันเดือนเดียวกันนะครับว่าการติดผล โดยการดูแลแบบ ปกตินะครับไม่ใช้ สารเคมีโฉบพ่นฉีด นะครับเพื่อรักษา การติดขั้วหรือว่าการผสมเกสรของ ดอกนะครับให้ติดเป็นพิเศษนั้น อาจจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งปีนี้นะครับวันนี้นะครับ รู้สึกว่าต้นนั้นมีความสมบูรณ์แข็งแรงพอๆกันนะครับขนาดทรงความสูงทรงต้นนะครับ อย่างนั้นก็จึงเป็นการดีเลยนะครับที่ ในรอบ ปีนี้นะครับวันนี้ ได้มาถ่ายเปรียบเทียบ นะครับในช่วงที่ต้นมีความสมบูรณ์เต็มที่ นะครับคือเข้าปีที่สองนะครับ ก็ลักษณะการติดดอกของ ฝ้ายเขียวเกษตรสองนะครับ มีให้ขนาดของดอกปริมาณมากนะครับดอกใหญ่ปริมาณมาก นะครับ ดูว่า ลักษณะ ดอกนี้เยอะมากนะครับน่าจะเป็นความสมบูรณ์ของต้นด้วยนะครับที่ดูแล ก่อนหน้านั้นก็ให้ปุ๋ยที่บำรุงต้นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับระยะหลังจากนี้ไปผมจะลองไม่ให้ปุ๋ยทางดินแล้วก็ไม่ใช้ สารฉีดพ่นนะครับในการเพิ่มปริมาณการติดของดอก อที่หลายๆบางชนิดที่ได้ มีบอกคุณสมบัติไว้นะครับ ก็จะไม่นำมาฉีดพ่นนะครับแต่จะเป็นการรดน้ำแล้วก็ลองดูว่า อาจจะให้ผลผลิตหรือติดผลได้อย่างไรบ้างระหว่างสองสายพันธุ์คือ ต้ามู่ไต้หวันและก็ฝ้ายเขียวเกษตรสองของไทยเรานะครับ ครับวันนี้คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอ สวัสดีครับ